Zero to Hero ลดไขมันทั้งตัวทำง่ายๆ แค่นี้เลยครับผม เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ระดับอินซูลินของคุณจะต่ำ แล้วคุณก็มีแค่ 2 ทางเลือก คือจะเลือกทานหรือไม่ทานมื้อเช้าก็ได้ และถ้าวันนี้คุณทานมื้อเช้าที่ส่วนมากเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะยิ่งทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูง แล้วเมื่อไหร่ที่น้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินก็จะพุ่งขึ้นสูงด้วยเช่นกัน ยิ่งวันนี้คุณมีอินซูลินในร่างกายสูงมากเท่าไหร่ ร่างกายก็ได้ยิ่งหยิบเอาน้ำตาลไปใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้น ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะไม่ทานมื้อเช้า หรือที่เราเรียกกันว่า fasting ก็จะทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายของคุณต่ำ ส่งผลทำให้ร่างกายดึงไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น ถ้าวันนี้คุณอยากลดไขมันในร่างกาย การ fasting จึงสำคัญมาก ยิ่งถ้าคุณมีเวลาในการ fasting นาน คุณก็ยิ่งเผาผลาญไขมันได้นานยิ่งขึ้น ต่อให้เราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีช่วงที่เผาผลาญไขมันได้เพิ่มขึ้น ด้วยวิธีแบบไหนนั้น ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ ฟังให้จบนะครับ วิธีนี้เรียกว่า nutrient fasting มันคือวิธีที่เราเริ่มต้นทานอาหารหลักจากช่วง fast ด้วยโปรตีนและไขมันดี โดยที่ในมื้อนั้นเราไม่มีน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตอยู่ในมื้อนั้นเลย เราจะเห็นว่าโปรตีนและไขมันดีนั้นมีผลต่อระดับอินซูลินในร่างกายที่น้อยมาก ก็เลยจะสามารถทำให้ร่างกายนั้นยังคงใช้พลังงานจากไขมันได้ต่อ ทำให้เรา burn ไขมันได้เพิ่มขึ้น สรุปเลยนะครับว่าถ้าวันนี้คุณทำ fasting ตั้งแต่ 16 ถึง 20 ชั่วโมงขึ้นไป บวกกับช่วง break fast หรือช่วงเริ่มทานอาหาร คุณทานโปรตีนและไขมันดี และทานในปริมาณให้ถึงรู้ไหมว่าเนี่ยนะจะเป็นวิธีที่คุณจะสามารถลดไขมันได้เร็วมาก สำหรับใครที่ลดไขมันแล้วได้ผล หรือลดไปแล้วได้กี่กิโล สามารถมาแชร์ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ